สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี Tong Biotec ครับผมนะครับนะวันนี้ผมอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับนะมาพ่อลูกของออกฟอร์ดครับพี่น้องครับนะเบิ้งครับนะ โครงสร้างร่างกายดีครับนะ นี่เม็ดสีดีเลยนะครับนะนี่ นี่พี่น้องครับนะโครงสร้างร่างกายดีเหลือเกินฮะเลี่ยมโตดีครับนะเม็ดสีดีเลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวเขาเบิ้งครับราคาบาทครับนะดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับเอ่อโคมนี่เปิดไปหลายไหนครับนี่
เปิดไว้หกสิบห้าจ้ะ
หกหมื่นห้าพันบาทนะครับนะพี่น้องครับนะเบิ้งครับนะฮะราคาหกหมื่นห้าพันบาทนะครับนะลูกของออกฟอร์ดนะครับนะพี่พี่น้องครับนะดูแผ่นหลังครับนะหลังกว้างกว้างนะครับนะเป็นนะพี่น้องครับนะหลังนี่เป็นกระดานเลยนะครับนะกว้างนะครับเป็นงวดที่หลังกว้างโค้งสร้างดีนะกีบเท้าสวยนะครับนะ
แม่นค่ะ
กีบขาสวยงามนะครับนะครับ นะ พี่ครับแม่เขารู้โตแล้วครับ
หัวลูกแรกจ้ะ
งวดลูกแรก
แม่นค่ะ
อ๋อพี่น้องครับนะนี่พี่น้องครับนะลูกแรกครับนะที่โค้งสร้างร่างกายดีเหลือเกินครับนะโค้งสร้างร่างกายดีเหลือเกินนะครับนะหกหมื่นห้าพันบาทนะครับนะพี่ครับถ้าเกิดนี่ใครสนใจเบอร์ติดต่อมาครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามสองสี่หกจ้ะ
สามสองสี่หกเนาะ
แม่นค่ะ
งัวอยู่ไหนครับพี่
อยู่สารคามจ้ะ
อยู่สารคามบ้านเฮาเองเนาะ
แม่นค่ะ
โอเคครับมันหมานด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผู้ใดสนใจกับกิ้งก้างมาเลยนะครับสวัสดีครับ